เรียกน้ำว้ามากินกล้วยกัน น้ำว้าอยู่นู่นฝั่งไกลๆนู่น เราเรียกเขามากินกล้วยมา ว้าเอ้ย กินกล้วยบ่ลูก น้ำว้ามากินกล้วยเร็ว มาแล้ว น้ำว้ามากินกล้วยเร็ว โอ้งามใจแลนก่อนเลย งามใจวิ่งแล้วงามใจวิ่งแล้ว งามใจวิ่งแล้วถึงก่อนแล้ว น้ำว้าน้ำว้า เอาแย่งกันแล้ว เออแย่งกันแล้วลูกพุละหวีพุละหวีมีสองหวีลูกมีสองหวี มีสองหวีแย่งกัน เอ้ย ได้ยินกล้วยเขาจะวิ่งมา แม่งามใจแย่งน้ำว้ากินหมดแล้ว แม่ซับก็ มาช้า แล้วแม่สิหาไม่กินอีกอยู่ลูก แล้วแม่หาตัดโบไม่กินอีก น้ำว้าชอบกินกล้วย เดี๋ยวค่อยกินไหมเดี๋ยวค่อยกินไหมเอ้ยหล่าแม่สัว แม่งามใจแย่งเบิดสิลูก เอ้ยแม่งามใจแย่งอีหลากินแล้วเว้ย แม่งามใจแย่งน้ำว้าแล้ว สุกเกินเอ้าแม่ซับนอนน้ำนอนตมติน เราปล่อยน้ำมาให้หญ้างาม มีน้ำแฉะมีตมเขาก็จะเกียกขี้โคลน จะกวนกันเด้อ จะกวนกันเด้อลูกอยู่น้ำกัน กล้วยกินมาเบิดหมาก็กิน กล้วยกินไม่หมดหมาก็กินตามกล้วยมันสุกเกิน กล้วยสุกเกิน ไปแล้วไปเล่นโคลนเล่นน้ำแล้ว พากันมาอยู่นานะคะ พากันคิดถึงนามากเดินมานาเองนะคะ เขามีชีวิตจิตใจฉลาดด้วย จำทางมาได้พากันเดินมาเอง3 ตัว เดินมาจากบ้านใหม่ มานาเอาเอง <laughs> คิดถึงนามาก พอหญ้าที่นี่หมดเราก็จะพาไปบ้านใหม่เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะพากลับไปกลับมานะ กินนู่นมั่งกินนี่มั่งกลับไปกลับมานะคะ อยู่นี่แล้วก็จะย้ายไปนู่นเวลาหญ้าหมด มีน้ำมีตมให้นอน มันใจว่าอยากซน อยากซนฉี่ตมเท้าหัว นิสัยเขาเขาจะทากันแมลงนะ เอาขี้โคลนทากันแมลง นอนน้ำนอนขี้โคลนให้เย็นสบายนะ กินหญ้าให้หมดแล้วก็จะพากลับบ้านใหม่ หญ้ายังมีเยอะอยู่นะคะ หน้านี้หญ้าจะเริ่มแก่เริ่มไม่งามนะ เดี๋ยวก็จะถึงหน้าแล้งแล้ว ลงกลางทุ่งกินลูกข้าวแล้ว อีกหน่อยก็เป็นเวลากินลูกข้าวตามทุ่งนานะคะ น้องน้ำว้าโตเป็นสาวแล้ว โตใหญ่กว่าแม่เลย ใหญ่กว่าแม่ซับด้วย ดูดูน้องน้ำว้า น้องน้ำว้า